สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมแคคตัสกันค่ะ ถ้าถามว่าแคคตัสอะไรที่ออกดอกเก่งก็ต้องยกให้เขาเลยนะคะ นั่นก็คือแมมขนนกนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะคือแมมขนนกเหลืองนะคะ ดอกก็จะน่ารักมุ้งมิ้งมาก ไปดูลักษณะการออกดอกกันค่ะ การออกดอกของตระกูลแมมนะคะ คือเขาเนี่ยจะออกดอกเป็นวงกลมค่ะรอบตัวเอง ที่เราก็ชอบเรียกว่ามงลงนะคะ ลักษณะคล้ายกับมงกุฎสวมหัวเลยค่ะ หรือบางทีก็มาแบบดอกสองดอกค่ะ ส่วนการออกดอกนะคะ จะเร็วจะช้าหรือออกบ่อยแค่ไหนก็ต้องขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอายุของไม้แสงแดดอาหารปุ๋ยบำรุง ที่ได้รับเพียงพอหรือว่าฤดูกาลนั่นเองนะคะ ส่วนสีของดอกก็จะมีอยู่สองสีหลักๆ ก็คือสีขาวและสีชมพูค่ะ โดยจะมีโทนสีเข้มอ่อนแตกต่างกันไปไม่แน่นอนนั่นเองมาดูในเรื่องของลักษณะการเลี้ยงดูกันค่ะ แมมเป็นไม้ที่ชอบแดดจัดนะคะ ดินโปร่งความชื้นน้อยอากาศถ่ายเทได้ดี หากจะดูว่าแมมที่เราเลี้ยงนั้นได้รับแสงแดดเพียงพอหรือไม่นะคะ ข้อสังเกตก็คือมีการยืดยาวขึ้นในแนวสูงหรือไม่ค่ะ เพราะว่าโดยปกตินะคะ สายพันธุ์นี้ลักษณะของเขาคือกลมนะคะ ไม่ยาวและก็ไม่สูงค่ะ และยังสามารถสังเกตได้จากลักษณะของหนามด้วย คือสีที่เหลืองอร่ามนะคะ หนามชิด หากต้นมีลักษณะสูงขึ้นเรื่อยๆ และหนามไม่ถี่นะคะ สีค่อนข้างซีดเนี่ยให้สันนิษฐานได้เลยค่ะว่าอาจจะได้รับแสงแดดที่ไม่เพียงพอนั่นเอง นี่ก็คือเคล็ดลับดีๆนะคะ นำมาฝากกันสำหรับคนรักแคคตัสค่ะ แมมนะคะ ใครที่ชื่นชอบ อยากให้ออกดอกบ่อยๆ ก็ลองหาตัวนี้มาเลี้ยงกันได้เลยค่ะ เลี้ยงง่ายปลูกง่ายนะคะ